สวัสดีค่ะ วันนี้ Sawasdee Land and Home จะพาทุกคนมาชมบ้านหลังสวย ที่บอกเลยว่าหรูหรา อบอุ่น และน่าอยู่มากๆค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสร้างใหม่ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีค่ะ การออกแบบโดยเจ้าของบ้านที่เป็นสถาปนิกทำให้ทุกมุมตอบโจทย์การอยู่อาศัยอย่างแท้จริง เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการบ้านที่ให้ทั้งความสะดวกสบาย และบรรยากาศพักผ่อน เหมือนอยู่รีสอร์ทส่วนตัวกลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ เริ่มจากบริเวณหน้าบ้านกันก่อนนะคะ ตัวบ้านออกแบบในสไตล์โมเดิร์นหรู ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึง เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบ และความสวยงามเรียบง่าย บริเวณด้านหน้าเป็นโรงจอดรถขนาดใหญ่ รองรับได้สองคันเต็มๆ ผืนปูกระเบื้องกันลื่น มีหลังคาคลุมตลอดแนว การออกแบบเรียบหรูเข้ากับตัวบ้านอย่างลงตัว เมื่อเดินเข้ามาด้านข้างของตัวบ้าน จะพบกับสระว่ายน้ำส่วนตัวระบบเกลือ ขนาด สองจุดห้าคูณห้าจุดห้า เมตรค่ะ น้ำใสสะอาด ดูแลง่าย และปลอดภัยสำหรับทุกคนในบ้าน รอบๆสระมีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อน เหมาะกับการนั่งจิบกาแฟในตอนเช้า หรือจัดปาร์ตี้เล็กๆตอนเย็น ก็ได้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และยังมีทางเดินเข้าสู่ตัวบ้านที่ยกระดับเล็กน้อย เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะมีโซนเล็กๆสำหรับวางรองเท้าและเปลี่ยนรองเท้า ซึ่งเป็นดีเทลเล็กๆที่หลายคนอาจมองข้าม แต่บอกเลยว่ามันช่วยให้บ้านดูเรียบร้อยขึ้นมากค่ะ ถัดมาจะเจอกับพื้นที่รับประทานอาหารกว้างขวาง เชื่อมต่อกับครัว บรรยากาศโปร่งสบาย โซนนี้เหมาะมากสำหรับการใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวค่ะ ถัดจากโต๊ะอาหารคือห้องนั่งเล่นหลักของบ้านค่ะ พื้นที่กว้างโปร่งโล่งทำให้มองเห็นพื้นที่เชื่อมต่อกันทั้งหมด และสามารถติดทีวีจอใหญ่สำหรับดูหนังหรือพักผ่อนกับครอบครัวได้ แสงธรรมชาติจากด้านนอกส่องเข้ามาอย่างพอดีทำให้บรรยากาศในบ้านดูอบอุ่นและมีชีวิตชีวามากค่ะ อีกมุมที่สวยมากคือโซนนั่งเล่นริมสระค่ะ มุมนี้เหมาะกับการพักผ่อน อ่านหนังสือ หรือแม้แต่การทำงานก็ยังรู้สึกผ่อนคลาย เพราะวิวตรงหน้าคือสระว่ายน้ำส่วนตัว บอกเลยว่าถ้าคุณได้มานั่งตรงนี้ จะรู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทหรูทุกวันเลยค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ ห้องนี้ออกแบบเผื่อไว้สำหรับผู้สูงอายุหรือแขกที่มาเยี่ยม เพราะอยู่ใกล้ทางเข้าบ้าน ไม่ต้องขึ้นบันได และสามารถเปิดออกไปยังทางเดินหลังบ้านได้โดยตรง เหมาะสำหรับใช้เป็นห้องพักผ่อนจริง ๆ ค่ะ หน้าห้องนอนจะมีห้องน้ำขนาดพอดี ออกแบบสวยงามในสไตล์โมเดิร์น ใช้วัสดุเกรดพรีเมียม และสุขภัณฑ์คุณภาพสูง ขึ้นมาชั้น สอง ชั้นนี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนอนค่ะ ซึ่งทุกห้องมีห้องน้ำในตัวครบทุกห้อง การจัดวางพื้นที่ลงตัวมาก สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ดินขนาด ห้าสิบ ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ตัวบ้านเป็นบ้านสร้างใหม่ ภายในตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ครบชุด พร้อมเครื่องปรับอากาศทุกห้อง บ้านหันหน้ารับแสงธรรมชาติได้ดี และลมถ่ายเททั่วทั้งวัน รอบบ้านมีรั้วสูงให้เป็นความส่วนตัวมากๆค่ะ ส่วนโครงการกุลพันธ์วิว เก้า เอง ก็เป็นโครงการที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงในเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบ ถนนภายในกว้างขวาง สะอาด และมีระบบรักษาความปลอดภัยครบ ทั้งเจ้าหน้าที่และกล้องวงจรปิดทั่วโครงการ เดินทางสะดวกมาก อยู่ใกล้ถนนใหญ่ ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสนามบินเชียงใหม่เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ถือเป็นทำเลที่ลงตัวมากๆ ระหว่างความสงบและความสะดวกสบายค่ะ ทั้งหมดนี้คือบ้านสร้างใหม่ พูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นหรู พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว เฟอร์นิเจอร์ครบชุด และทำเลคุณภาพในย่านหางดงเชียงใหม่ค่ะ
หากใครสนใจสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ